สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะหนูกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเพจ Real Location นะคะตอนนี้นะคะอยู่กันในเพจ Real Location นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะหนูฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ท่านใด ที่สะดวกแชร์นะคะช่วยแชร์ให้เพจด้วยนะคะเพื่อเป็นการนะคะเปิดการมองเห็นนะคะก็เพจจะได้ขับเคลื่อนนะคะเปิดการมองเห็นของเพจ Real Location นะคะซึ่งเพจนี้นะคะหนูจะทำเป็นเพจที่เอาไว้สำรวจ location แบบ แบบ real time location ที่ เขาเรียกอะไรแบบใหม่ๆอะค่ะตลอดนะคะจะเป็นการสำรวจ location ใหม่ๆนะคะแล้วก็ real time นะคะ สวัสดีสิบแปดท่านนะคะสวัสดีสิบแปดท่านเลยค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แชร์นะคะแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นของเพจนะคะ ตอนนี้หนูจะบอกว่าหนูอยู่ณหนึ่ง location นะคะ เป็นบ้านนะคะบ้านคฤหาสน์นะคะหลังใหญ่นะคะอยู่นะคะใน เหมือนอยู่ช่วงโซนป่าเลยเพราะด้านหลังนะคะเป็นเขาทั้งหมดแล้วก็ทิ้งรกร้างนะคะ แล้ว ทุกคนเดี๋ยวหนูจะพาทุกท่านนะคะไปสำรวจด้านใน location นี้กันนะคะ อยู่ด้วยกันอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็คนขามันเป็นป่าเป็นเขานะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมีนกยูงด้วยวะเฮ้ย นี่ทุกคนทุกคนคะเป็น location มันป่ารอบเลยนะ เดี๋ยวจะพาเฮ้ยมันป่าแค่ไหนมีนกยูงในป่าด้วยอะ ทุกคนคะ ในป่ามีนกยูงด้วยนะคะ ไปขอบคุณนะคะสามสิบกว่าท่านที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วก็หนูขอบคุณคนที่ดูย้อนหลังผ่านช่อง YouTube ด้วยนะคะ หนูหนูรู้แค่ว่านะคะเปาที่นี่นะคะ เจ้าของเขาเสียชีวิตไปหมดแล้วนะคะ ป้าที่เขาขายกล้วยแขกนะคะหน้าปากซอยเขาบอกหนูว่าเจ้าของจะเสียไปหมดแล้วนะคะ แล้วเจ้าของไม่ใช่คนไทยนะคะเป็นต่างชาตินะคะแล้วก็เสียชีวิต เฮ้ย อะไรวะ เสียชีวิตไปแล้วท่านใดนะคะอยากดู location สดๆแบบ real time นะคะก็เข้ามาดูได้นะคะในไลฟ์สดของเพจ Real Location นะคะหรือรับชมย้อนหลังได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการล่าพิสูจน์ผีล่าผีสำรวจ location survey location ได้ที่นะคะช่อง YouTube ล่าพิสูจน์นะคะ แรกทุกคนหนูได้ยินเสียงนกยูงอ่ะนู่นทุกคนคะด้านหลังหนูนู่นเป็นเป็นภูเขานะ หนูอยู่โซนภาคใต้นะคะโซนทางใต้นะ จะเป็นภูเขาล้อมรอบเลยทุกคนนี่ทุกคนคะดูดูดู นู่นเขา ภูเขาค่ะ ทุกคนคะวันนี้หนูไลฟ์ไปหลายรอบแล้วนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะมีท่านใดเบื่อการไลฟ์สดของหนูไหมคะ วันนี้หนูไลฟ์ในเพจ ล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ไปสองรอบแล้วนะคะแล้วก็ย้ายมาไลฟ์ในเพจ Real Location มีใครเบื่อกันหรือยังคะ กับการไลฟ์สดของหนู ทุกคนมันเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่นะคะ เขาบอกว่าเจ้าของเดี๋ยวหนูขอดูรอบๆก่อนนะคะว่าเรา เสียงอะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวหนูขอสำรวจรอบๆก่อนนะคะว่าด้านบริเวณรอบๆมีอะไรไหม คน เฮ้ย หนูเจอนกยุงทุกคนทุกคนขามันอยู่ป่าแค่ไหนมีนกยุงด้วยทุกคนค่ะนี่นี่นี่นกยุง เฮ้ย หนูเจอนกยุงค่ะ หนูอยู่ตามป่าตามเขาจริงๆมีเขาเรียกนกยุงที่อยู่ตามป่าอยู่ตามเขาอะค่ะ ไม่ได้มีใครเลี้ยงนะคะเพราะตรงนี้จะไม่มีวัดนะทุกคนค่ะตรงนี้ไม่มีวัดค่ะ ตะกี้หนูเห็นนกยุงตัวบักเอฟเลยค่ะเดินเข้าไปในป่าแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะคนที่อยู่ด้วยกันเจ็ดสิบกว่าท่านนะคะ ถ้าไม่เบื่อกันก็เข้ามาอยู่ด้วยกันก่อนนะคะ เข้ามาให้กำลังใจกันก่อนนะคะ หรือท่านใดกำลังเดินทางหนูขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะท่านอุ้ยเหยียบปวกเหรอ หืม เสียงนกยุงเหรอคะ คุณคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านกันเนาะ นี่เป็นการไลฟ์นะคะไลฟ์เพื่อสำรวจ location กับสถานที่ร้าง survey นะคะ ป้าที่เขาขายกล้วยแขกด้านหน้านะคะเขาบอกว่าเจ้าของเขาเสียชีวิตไปหมดแล้วเขาพูดแค่นี้ค่ะ ทิ้งอยู่ตรงเนี้ยบ้าน เฮ้ยยังมีของอยู่เลยอะ่ะ เดี๋ยวหนูจะดูนะคะว่าจะด้านในยังมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ ทุกคนมันมีนกยุงป่าด้วยค่ะ ทุกคนคะมีนกยุงป่าด้วยค่ะคือหนูจังที่หนูบอกทุกท่านนะคะว่าด้านหลังเนี่ยล้อมรอบตัวหนูเนี่ยมันเป็นภูเขาเกือบทั้งหมด แล้วมีนกยุงด้วยอ่ะคือมันเป็นนกยุงที่อยู่ตามป่าตามเขานะคะ เยอะไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าหนูได้ยินจากเสียงอ่ะ เฮ้ย อย่าเบื่อกันนะคะวันนี้หนูอาจจะไลฟ์สดหลายรอบอยู่นะ ก็เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าว่างนะคะ สวัสดีค่ะ นี่คือ location ใหม่นะซึ่งหนูไม่เคยมานะทุกคนคะเป็น location ใหม่นะคะวันนี้นะคะ location ใหม่ทั้งหมดเลย ฮึ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะเข้ามาถ่ายทำเพื่อสำรวจสถานที่ location ร้างนะคะ หนูอย่างที่หนูบอกนะคะว่า location แต่ละที่มันต่างกันนะคะ เฮ้ย มีขวดลังน้ำเต็มเลยค่ะ หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นขวดลังน้ำเก่าๆหรือเปล่าคะ อะไรอ่ะ หืม ยุงเต็มเลยทุกคนนะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะ จังหวัดไหนเหรอคะตอนนี้นะคะตอนนี้ตอนนี้อยู่เขตนะคะ ตอนแรกช่วงแรกที่ไลฟ์นะคะอยู่ชุมพรตอนนี้ขึ้นมาโซนแถวประจวบแล้วนะคะก็พูดตรงๆเลยละค่ะ ตอนนี้นะคะโซนขึ้นมาทางประจวบนะคะ ดูแล้วก็ เป็นบ้านทิ้งร้างหมดเลย ขอบคุณค่ะ อุ้ยมีห้องใต้ดินด้วยเหรอ มีใครอยู่ไหมคะ เฮ้ยทำไมหนูมาอะไร ลมมันชอบตามหนูมาจังเลย หึ เป็นโซนห้องน้ำค่ะ โอ้ยทุกคน เดี๋ยวปิดไฟก่อน ทุกคนนะหนูเหมือนมากับลมอ่ะช่วงที่หนูไลฟ์อะค่ะทุกคนค่ะ นี่เอาแกะ เอา ทุกคนจะดูเอาเองนะคะนี่กลางวันนะคะ เห็นไหมคะ เอา เนี่ยก็ทุกคนดูอะค่ะนี่คือหนูไลฟ์บรรยากาศกลางวันนะหนูไม่ได้ล่าผีหรือไม่ได้เข้ามาพิสูจน์แต่อย่างใดนะคะ นี่ไลฟ์เพื่อสำรวจ location ร้างนะคะ เพราะเพจนะคะเป็นเพจที่ค้นหาสำรวจ location ร้างรวมถึงพิสูจน์ถ้าพิสูจน์ต้องช่วงกลางคืนนะคะ ทุกคนดูดิ หนูว่ามันขยับอะทุกคนนะทุกคนคิดว่ามันลมพัดขยับไหมคะ ขยับอีกแล้วอะ หนูยังไม่ได้ขึ้นไปเลยอะทุกคนคะ เฮ้ย เฮ้ยไม่อยากจะคิดเลยถ้ากลางคืนก็น่ากลัวเหมือนกันนะเอาดู เฮ้ย เป็นห้องทิ้งร้างค่ะมีเสื้อผ้า มีขี้หนูขี้แมลง ตามพื้นค่ะ เดี๋ยว ทำไมมันเขย่าจังเลยทุกคนคะ ลมมันจะมากับหนูตลอดเลยอะมันจะเข้าพัดอะไรให้มันรู้สึกหลอนอะ เนี่ย ถามว่า หนูคิดว่าลมไหมหนูก็บอกตรงว่ามันลมนั่นแหละค่ะ แต่มันทำให้หลอน ดูดิทุกคนดูนะคะ มันโยกอยู่ข้างบนเนี่ย เหมือนมากับลมอะค่ะ หืม มาดู เอาดูเอาเอาเอาดูดูเอาเอาเอาโยกใหญ่แล้วเอา ทุกคนนะอย่างที่หนูบอกนะคะวิทยาศาสตร์คือลมนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบไม่ต้องไปสนใจนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ ของการหักเหของลมทุกคนคะ อุ้ย ไปไหนทางนี้ไปไหนทุกคนหนูดู หนูไม่รู้ทางนี้ไปไหนหนูขอเดินดูก่อนนะคะเพราะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ย ต้องไปไหนได้บ้าง อ๋อมันก็เดินลงรอบบ้านนะคะเป็นตัวของเป็นการเดินลง ของตัวรอบบ้านทุกคนไม่มีอะไร คนถ้าบรรยากาศกลางคืนนะคะก็ก็ก็หลอนเหมือนกันนะจะว่าไปโดนอย่างนี้ แต่ทำไมมันโยกจังเลยอะ เฮ้ย มันแปลกเนาะ ทุกคนอันอื่นทำไมไม่โยกนะคะ ทุกคน อันอื่นไม่โยกนะ มันโยกอันนี้อันเดียวอะค่ะ เฮ้ย คิดคิดบวกเข้าไว้ค่ะ อ่ะดู ทุกคนดู เนี่ยทุกคนว่ามันโยกไหม อ่ะทุกคนหนูให้ทุกคนดู เห็นไหมคะ เหมือนมันโยกแกว่งหรือมันเป็นการหักเหของ วัสดุ ด้วยที่ลมมาปะทะ มันเป็นไปได้หลายอย่างใช่ไหมคะ เห็นไหมไปแต่ทุกคนดูอันนี้สิ อันนี้ เฉยมากเลยทุกคนคะ เสียงอะไร เสียงเป็นเสียงแบบไหนอะคะ เสียงนกยุงหรือเปล่าคะ อย่างที่หนูบอกนะคะว่า location ของหนูนะคะ ทุกท่านนะคะจะเห็นได้นะคะในในเพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์และ ดิโอ้ย real location ทุกคน เฮ้ย เป็น location ที่ไม่ได้เห็นที่ไหนบ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลย หรือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนด้วยซ้ำทุกคนคะ โอ้ยไปเถอะ ไปไปไป ทุกคนเดี๋ยวไปลองมาดูชั้นล่างก่อนมันเกิดอะไรขึ้นไหม ทุกคน ข้างล่าง นี่ต้องใต้เฮ้ย โอ้ยพัดลมยังอยู่เลยค่ะ ใต้นี้ทุกคนค่ะ ห้องใต้ใต้บ้านน้ำท่วมค่ะ นี่ ทุกคนยังมีที่นอนอยู่เลยค่ะ ที่นอนยังอยู่ ตู้ ประตู ทุกคนคะ ตู้นะคะหนูไม่ทราบว่าตู้อะไร แต่โดนน้ำท่วมนะคะและยังทิ้งร้างอยู่ที่นี่เลยนะคะประตูก็ยังอยู่ทุกคนคะ โอ้ย แล้วที่หนูไม่เข้าไปทุกท่านคะ ที่พื้นมันเป็นน้ำค่ะ ด้านล่าง น้ำท่วมหมดเลยค่ะ เสียงอะไรอ่ะ ลงไหนเนี่ย ทุกคนคะ location นี้จะมีข้อเสียนะคะก็คือน้ำด้านล่างจะท่วมนะคะ จะเดินลงได้นะคะแต่จะต้องเปียกรองเท้า สำรวจได้ จะต้องยอมเปียกหน่อยนึงประตูบ้านทุกคนคะประตูบ้านยังอยู่หมดเลยค่ะทุกคนไหม ประตูบ้านยังอยู่ครบเลยค่ะ และน้ำก็ท่วม ยังมีข้าวของอยู่บางส่วนนะคะที่ยังอยู่นะ ทุกคนคะนี่ก็หนึ่ง location นะที่น่ากลัวเหมือนกัน เฮ้ย อะไรขยับอ่ะ ฮะ หนูได้ยินเหมือนกระเบื้องหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะมันเหมือนมันเคลื่อนหรือมันไหลหรือมันขยับ ได้ยินนะคะไม่เห็น ได้ยินเท่านั้นทุกคนคะยังไม่เห็นนะ ที่นี่ทุกคน เฮ้ย เป็นเสียงทุกคนคะ มันน่าจะเป็นเสียง คือหนูเห็นนกยุงค่ะตามป่านี่เยอะเลยค่ะ นกยุงเดินหลายตัวเลยหนูคิดว่าเสียงที่ทุกท่านได้ยินเป็นเสียงนกยุงนะคะ เพราะว่าหนูเห็นมีนกยุง เดินอยู่ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะที่หนูเปิดกล้องเข้ามาไลฟ์สดนะคะ ก็ นี่เป็นอีกสถานหนึ่งสถานที่หนึ่ง location นะคะที่หนูทำการสำรวจนะคะ ไว้นะคะคร่าวๆและเบื้องต้นเท่านั้น ต้นนี้กินได้ไหม ล้อมรอบไปเนี่ยมันจะเป็นป่าเป็นเขานะคะทุกคนค่ะ ไปเดี๋ยวหนูจะเดินทางไป location หลักแล้วนะคะ แล้ววันนี้ทุกคนคะเรามาเจอกันนะคะในเพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะช่วงค่ำนะคะกับการพิสูจน์กับ พิสูจน์สิ่งลี้ลับกันนะคะในช่วงค่ำนะคะกับ location นะใหม่นะคะ เฮ้ย ไป ทุกคนข้างบนมันมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งตลอดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่รับชมในเพจ Real Location นะคะวันนี้หนูขอตัวเดินทางก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่ำของวันนี้เจอกันนะคะในเพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์นะคะหรือดูผ่านย้อนหลังทางช่อง YouTube ล่าพิสูจน์ได้นะคะวันนี้ขอตัวเดินทางก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ำนี้นะคะสวัสดีทุกคนค่ะ